คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน 382 วัน 11 ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ 1 ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน 382 วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
โอเคฮะก็สวัสดีตอนเช้านะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่20นะฮะวันนี้จะเป็นวันเปิดงานแข่งเรือนะที่เราไปดูกันเมื่อคืนนะฮะเดี๋ยวเราจะตามหลวงพี่กับลูกเณรนะไป เปิดพิธีนะฮะ แล้วก็เก็บบรรยากาศนะแล้วหลังจากนั้นก็ได้เลิกที่บอลจะต้องออกเดินทางต่อนะฮะไปทางซำเหนือแล้วก็ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่า จะได้เดินทางอะไรยังไงกี่โมงนะเพราะว่าวันนี้มีน้องที่ซำเหนือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปแวะนอนที่บ้านแล้วพาไปเที่ยวน้ำตกนะแต่ว่าจะได้เจอกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะไม่เจอกันเราก็ไปของเรานะเพราะยังไงเราก็มีทางไปของเราอยู่แล้วนะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งาน เก็บกระเป๋ารอไว้ก่อน เราจอดไอ้เขียวไว้ที่นี่นะเดี๋ยวเราไปกับหลวงพี่นะแล้วก็ขากลับค่อยเดินมา มันไม่ไกลเท่าไหร่นะวัดกับงานเนี่ย โอเคครับขอบใจหลาย โอ้ลูกคุย โอเค
พี่น้องเนาะประธานที่เอารถยานพาหนะเข้ามาอยู่ในสถานที่บุญทรงเฮือและส่งงานตลาดนัดเนาะงานต่างๆให้ยับใหญ่ใจสวยเอาเมืองเด้อที่ยังเกะกะอยู่ตามอยู่ทาง ข้ามหัวไปฝั่งเด้อเพิ่นว่าเนาะหัวหน้าทีมเด้อจะมีทีมการนำเมืองเวียงไส้ทางหน้าผู้เดินเนาะไปจกสลาก และก็การนำเมืองสำเหนือก็ไปจกสลากอยู่นำอาจารย์คำต้อย
เสร็จแล้วบอกเดี๋ยวเราอ๋อยังไงฮะ ก็ตอนนี้ พอดี เจ้าหน้าที่เขาเรียกมานั่ง คุยตรงนี้นะเพราะว่าเขาก็แจ้งกฎให้ทราบนะคือนักท่องเที่ยวนี่มาได้นะมาถ่ายรูปมาถ่ายได้แต่ว่า เราต้องเดินตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปในเต็นท์ได้นะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นกฎเขานะเราก็เดี๋ยวเรารอเขาสวดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราถ่ายภาพบรรยากาศแถวนี้นะ ดูงานแข่งเรือในนี้นะ แล้วก็แต่ว่าตรงนี้ต้องนั่งรอเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาเหมือนกับให้เราต้องลงทะเบียนก่อนนะ ว่าเป็นนักท่องเที่ยวได้เข้ามาในเมืองนี้นะ ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราไปยังศูนย์นักท่องเที่ยวแล้วนะ เราไปซื้อตั๋วเราไปเที่ยวถ้ำนะ แต่ว่าตรงนั้นเขาก็ไม่ได้แจ้งเรานะว่าเราจะต้องทำยังไงต่อนะ เราก็ซื้อถ้ำปกตินะ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เอาเป็นว่าตามนี้ฮะ เดี๋ยวเรานั่งรอเจ้าหน้าที่เขานะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศต่อนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคฮะ เติมเน็ตแล้วแล้วก็นั่งเล่นเน็ตไป โอเค ก็อันนี้นะเจ้าหน้าที่เขาพาเรามาลงทะเบียนตรงนี้นะฮะอาคารด้านนี้นะครับ อยู่หลังสนามกีฬานะ ซึ่งการที่จะมาเที่ยวเราจะต้องมาแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะ แล้วก็ เพื่อที่จะแจ้งเข้าเมืองนะเขาจะได้ดูแลเราได้ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมนะ12,000 กีบนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้างานนะ เพื่อที่จะไปถ่ายภาพนะครับต่างๆนะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครจะมาเที่ยวที่ประเทศลาวนะ ก็จะต้องมาแจ้งเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะ แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นงานทั่วไปไม่ใช่งานบุญนะ เราก็ไปเดินเที่ยวทั่วไปได้นะ ไม่ต้องแจ้งแต่ว่าพอดีวันนี้มันเป็นงานบุญนะเขาก็ต้อง safe นิดนึงนะครับ รักษาความปลอดภัยนะดังนั้น เราก็ต้องมาแจ้งนะตามนี้ฮะเนี่ยฮะอยู่ใกล้กับงานนะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นในงานต่อ ก็โอเคฮะก็ เดินดูเรื่อยเปื่อยนะ แต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ งานในพิธีเขาไม่ให้เราเข้านะ ก็เดี๋ยวเรารอดูเขาพายเรือแข่งกันหน่อยนึงแล้วก็ตามนั้นแล้วกัน
เพิ่นว่าเนาะเอ้าความไวก็บ่ธรรมดาใส่เวลา1 นาทีใส่เวลา 1 นาทีรวมระยะทาง270
มาแล้ว
กิโลเมตรต่อ1 นาทีเป็นจังไดหัวเหือ
มีทั้งหมด 5 ทีมนะแข่งกันนะครับจนกว่าจะถึงผู้ชนะ
ทั้งเพื่อที่สำเนียงเอาเข้ามาแล้วเอาเข้ามาได้แก่ทีม กลุ่มรัฐวิสาหกิจทางเมืองเวียงไซว่าซั่นอ้าวคอย เป็นจะได้ป้อมแป้มเราป้อมแป้มเราไปจะได้ความพร้อมอยู่ที่ทางกลุ่มรัฐวิสาหกิจทางเมืองเวียงไซความพร้อมสุดยอดในหัวบ่พร้อมปานใดแต่ในกลางพร้อม เป็นจะได้พี่น้องทั้งสำเนียงบ่ธรรมดาอยู่ทางทิศตะเวนตกทิศตะเวนออกแม่นทิศของทางบ้านนาไก่บ้านนาไก่ตีนาบางบัวทองความสม่ำเสมอเป็นอะไรหัวเหือของมสเวียงไซยังเจิดนะเนี่ยเจิดนะเนี่ยบอไปยังตีน้ำไปพนอกเข้าเส้นใจผู้ใดเข้าเส้นใจก่อนบ้านนาไก่เคยได้รางวัลชมเชยใน2017มาแล้วประสัน1 ล้านกีบไปแล้ว2018ได้หรือบ่จางได้จางมาไปได้มสองป้อมแป้มแล้วป้อมแป้มแล้ว ของสดและของเก่าของสดเจอ ได้เกียรติมอบใบเกียรติคุณเนาะให้ทั้ง เก้าภาคส่วนทาง
ก็โอเคนะพอหอมปากหอมคอนะจะรอให้แข่งจบก็คงจะช่วงบ่ายช่วงเย็นนะฮะตอนนี้ก็เวลาประมาณ
เรียนเชิญ
10:30 นะเดี๋ยวเราต้องไปเดินทางต่อนะโอเคฮะ กลับวัดกันแล้วก็ไปหาข้าวหาปลากินที่วัดดีกว่า
ห้อยเสาเตียง
แต่ตรงนี้ก็น่ากินนะ ไม่ได้ฮะเราต้องอดใจไว้ โอเคฮะ ไปกลับวัดแล้วก็เดี๋ยวไปเดินทาง
สาขาจังหวัดแล้วก็มีบริษัท เพิ่มส่วนเสียงไปเรื่อยๆเนาะ
ตอนแรกว่าจะกลับไปกินอะไรที่วัดนะแต่ว่ามานี่ฮะถูกมากเลยนะฮะ1,000 กีบเองนะครับมีนะเดี๋ยวขอดู นี่นะ แล้วก็ลูกชิ้นนะอย่างละ1,000นะครับ ก็ถูกมากเลยนะเดี๋ยวเราเอาหมี่สักอันแล้วก็ ลูกชิ้นนะฮะอีก2อันนะเป็น 3,000 นะครับ โอเค เอา อันนี้2อัน เป็น 4,000 นะ 4,000 ก็คิดเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณเดี๋ยวนะเท่าไหร่วะ <laughs> ก็1,000มัน40มันประมาณ4ประมาณ15 บาทนะครับประมาณ โอเคฮะเดี๋ยวเรานั่งกินกันแถวนี้ก่อนดีกว่า โอเคนะฮะก็ เนี่ยอย่างที่เห็นนะซื้ออีหมี่อันนี้ฮะ เดี๋ยวนะ คือเขาไม่มีช้อนนะ เราก็ไม่ซีเรียสนะเข้าใจนะเราก็เอาไอ้ ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ย มาทำเป็นตะเกียบแล้วกัน โอ้โหเหนียวนิดนึง นะได้อยู่ได้อยู่ ลูกชิ้น2ไม้นะแล้วก็ บะหมี่นะ2ถุงนะครับ โอเคฮะซอยฮะ อร่อยดีนะ บะหมี่มันนิ่มดีอะ แต่มันจะกินลำบากนิดนึง <laughs> มีลูกชิ้นนะฮะ เดี๋ยวกินเสร็จค่อยกลับวัดแล้วไปเดินทาง โอเค ก็โอเคนะหลังจากที่เราพักอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้นะฮะ เป็นเวลาถึง4คืนด้วยกันนะจากเดิมที่ว่าเราจะนอนคืนเดียวใช่ไหมก็ ล่วงเลยมาพอสมควรนะตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะออกเดินทางต่อแล้วนะก็ ล่ำลาหลวงพี่นะตอนอยู่ที่วัดนะล่ำลาเนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปฮะไปกันต่อไปก่อนนะครับเนน ครับขอบใจหลาย โอเคฮะจุดหมายต่อไปของเรานะฮะก็จะเป็นเมืองซำเหนือนะครับอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ30กิโลเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินที่เมืองซำเหนือเพราะว่ามีผู้สาวลาวผู้หนึ่งนะฮะที่ติดตามอยู่ใน Facebook นะเขาทักมานะครับแล้วเขาบอกว่า ชวนไปนอนที่ซำเหนือนะฮะไปกางเต็นท์แถวบ้านเขาได้นะซึ่ง เขาจะพาไปเที่ยวน้ำตกนะไอเราก็ไม่ได้รีบอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรมาชอบไหม
ชอบหลาย <laughs> คือคนลาวใจดีมากนะจริงๆแล้วนะครับก็มีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวดูได้ โอเคครับไปก่อนนะครับผม นะฮะไปฮะการเดินทางของเราเริ่มต้นขึ้นต่อนะ ลุยอีก30กิโลเมตรถึงเป้าหมายนะฮะแล้วไปเจอกันที่ซำเหนือฮะไปฮะ ไปนะครับ บ๊ายบาย เวียงชัยคูหาลาบ ครับก็ ตอนนี้เรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะที่ แขวงหัวพันนะฮะก็คือตรงนี้จะเป็นเมืองหลักของแขวงหัวพันนะเมืองซำเหนือนะสัญลักษณ์ก็คืออันนี้ฮะอนุสาวรีย์อันนี้ฮะ ก็เป้าหมายต่อไปเดี๋ยวเราหาที่หลบฝนก่อน <laughs> ฝนกำลังจะมานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกับ แขกผู้มีเกือกนะที่เรานัดไว้นะฮะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะไปหาที่หลบฝนก่อน ก็ฝนตกปล่อยๆนะตกไม่หนักมากแต่ว่า ขอพักก่อนแล้วกัน แล้วก็ หิว <laughs> หิวนะฮะ เนี่ยหลวงพี่ให้ปลากระป๋องมาซะเยอะเลยนะ เราก็เลย จัดมันซะหน่อยนะครับ กินปลากระป๋องเปล่าๆเนี่ย ระหว่างรอให้ฝนมันซาอีกนิดนึง ปลากระป๋องเปล่าๆนี่อร่อยสุดยอดอะบอกเลยครับ ผู้หญิงขับเลย
เขาห้างของกินแรงให้แล้ว
นะ
เขาห้างเขาเกี่ยมของกินแรงให้กินข้าวน้ำกัน
อ๋อ
เออ
เหรอ
เออกินข้าวน้ำเดียว
กินข้าวฟรีเหรอ <laughs> จริงๆเมื่อกี้นั่งกินปลากระป๋องกับมาม่าไปแล้วนะแบบมาม่าแบบแห้งๆเลยนะนั่งกินตรงนั้นแหละแบบหิวหน่อยๆแต่ว่า
พี่โอ้ย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อันนี้นะฮะก็คืออย่างที่ได้เกริ่นไปนะแขกผู้มีเกือกที่เราจะเจอกันที่เวียงที่ซำเหนือนะฮะอันนี้คือคุณน้องนี่นะฮะแล้วก็นี่น้องท่านะ แล้วก็นี่น้องนี่น้องท่า นี่ฮะสองสาวลาวสุดสวยนะแต่นี่มีลูกแล้วโอ้ยน่า
แล้ว
น่ารักน่ารักนะหล่อด้วยนะก็บ้านเขาไปไปมามาบ้านเขาอยู่ตรงนั้นเองอ่ะอยู่ใกล้ๆนะก็คือเดี๋ยวบอลจะไปนอนบ้าน คุณนี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะพาเราไปเที่ยวน้ำตกเย่นะฮะเพราะตอนแรกเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแถวนี้จะมีน้ำตกให้เที่ยวนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงอนุสาวรีย์ใจกลางที่สำคัญของซำเหนือก่อนนะอันนี้ก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์กนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่บ้านน้องนี่นะฮะแล้วเดี๋ยวว่ากันโอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันบ๊ายบายนะเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะ เอสวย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  โอเคฮะเดี๋ยวบอลขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเพราะนี่ต้องใช้เวลาประมาณ15 นาทีอ่ะ เป็นไงบ้างฮะ บ้านน้องนี่แบบใกล้มากนะฮะจากไอ้ที่ วงเวียนใช่ไหมฮะขับมาแป๊บเดียวก็มาถึงแล้วนะ โอเคฮะเดี๋ยวยังไงเราเข้าบ้านก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอ้แบบใกล้มากๆเลยนะอยู่ตรงนี้ สบายดี
เดี๋ยวออกไปเจอเลยแก้วเลย นั้นสบายดีไหม
สบายดี นะฮะ หน้าตาเหมือน หลานคนหนึ่งเลยนะ แต่เป็น
สงกรานต์เนาะ
แล้ววันนี้บอกได้ไปงานแข่งเรือเนี่ย
มื้อนี้บ่ได้ไปเห็นนั่นเขาเจ้าคาเวียกมีอันนั้นเขาเจ้ามายาม
เห็น อ๋อ
แล้วก็เลย ที่ไปก็ต้องได้ทานสามีพาไปได้ไปเองก็บ่กล้าไป
อ๋อ อ่าอ่า
บ่ลืมทาง
อ่าทางมันในนี่มันทำทางอยู่ด้วยนะ
อือ
ทางมันโอ้ขับทางในลาวนี่สนุกมากเลยบันเทิงมากเลยโอ้โห
ออฟโรด
โอ้ยนี่ต้องเปลี่ยนล้อเป็นออฟโรดแล้วมั้งอะไรเงี้ยแล้วน่าจะแล้วพอไปเหนือเหนือสุดๆอะไรเงี้ยน่าจะยิ่งลำบากกว่านี้อีกนะ
อืม
แต่มันดิไม่เป็นไรสะใจดิ
อืม
ก็ตอนนี้นะฮะบอลก็อยู่ที่นี่แล้วฮะสวนสาธารณะนะฮะประจำเมืองเวียงไซนะไม่ใช่เวียงไซเราออกจากเวียงไซแล้วนะเบลอนิดนึงนะตอนนี้อยู่ที่ซำเหนือนะฮะก็อย่างที่เห็นนะสวนสาธารณะที่นี่นะฮะใจกลาง ของสวนแห่งนี้นะจะเป็นอนุสาวรีย์ที่คล้ายๆแบบเหมือนแท่งหินนะฮะซึ่ง ก็ น้องนี่นะฮะได้อธิบายว่าตรงนี้นะที่เป็นแท่งหินประมาณนี้นะเพราะว่าที่เมืองซำเหนือแห่งนี้นะฮะเป็นเมืองที่รายล้อมด้วยขุนเขานะฮะเนี่ยถ้าหากเรามองวิวทิวทัศน์ไปโดยรอบนะก็จะเป็นขุนเขานะรายล้อมอยู่ดังนั้น อนุสาวรีย์ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนกับขุนเขานะฮะที่โอบล้อมเมืองซำเหนือแห่งนี้ไว้นะฮะก็ถือว่าสร้างได้ งดงามอลังการและดูมีเอกลักษณ์ทีเดียวนะฮะ ก็น้องนี่พามาเที่ยวนะแต่ไม่รู้เขาหายไปไหนแล้ว <laughs> เห็นน่าจะไปซื้อของไปซื้ออะไรอยู่ตรงนู้นนะฮะแต่ว่าก็ปล่อยเรามาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะ <laughs> โอเคฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวนสาธารณะนะก็อย่างที่เห็นเนี่ยเดินพาวนไว้รอบนึงแล้ว ก็ประมาณนี้แหละฮะแล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปตรงที่วัดนะเห็นบอกว่าวิวสวยนะก็สวยสวยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราว่ากันโอเค ประมาณนี้ฮะ ฮะ
ซื้อเพจอายเมนละกี่
อะไรนะ
ซื้อเพจ
บอลพาเที่ยว
บอลฟ้าเที่ยว
มีใช่แล้ว มาถ่ายวิดีโอมาแล้วนะมาใกล้ๆนี่มาดู
ว้าว
หลอกล่อเด็กนะ โอเคฮะ บรรยากาศยามเย็นนะนี่น้องๆก็ นะน่ารักดีโอเค นะเดี๋ยวเราไปไหนต่อไปวัดเหรอ
ไปวัด
โอเคฮะนี่น้องท่านะฮะเป็นเพื่อนเหรอเป็นเพื่อนกับนี่เหรอหรือว่าเป็นญาติ
พี่น้อง
อ๋อเป็นพี่น้องกับนี่นะก็ แล้วก็นี่ตัวน้อย นี่ก็ตัวน้อย นี่นะ อ่ะหนีไปไหนอ่ะ โอเคฮะ เดี๋ยวไปจุดชมวิวกันต่อ เย้กดไลค์กดไลค์กดไลค์เฮ้สุดยอดสุดยอด ขอบใจหลายเอ้ยเจ็บไหมลูกไม่เจ็บเนาะเออเก่งอยู่แล้วไม่เจ็บสู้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  โอเค มานั่งรถคันนี้ไปเที่ยวต่อ คือดูคนขับดิ โอ้โหแล้วดูรถดิ <laughs> คือแบบ เป็นผู้หญิงตัวเล็กนะฮะหน้าตาน่ารักนะแต่โอ้รถแบบคือแบบ สำหรับคนลุยๆอ่ะ <laughs> ก็โอเคฮะไปเดี๋ยวเราไปชมวิวกันต่อนะฮะ
เนี่ยอันนี้ในห้องเชียร์ให้อ่านนะ
อ๋อ โอ้โหนี่ฮะ
ยังเป็น
เดี๋ยวเราจะกินในตัวนี้ ไอตัวเนี้ย มันยังขยับยังแบบ นี่ดูดิเห็นปะ มันยังดิ้นได้อยู่เลย เดี๋ยวเราจะกินในตัวนี้นะเปิดพิสดารนะเป็นมื้อแรกของบอลพาเที่ยวนะที่จะกินไอ้เนี่ยไอ้หนอนดุ้งหนอนด้วงหนอนไม้ไผ่อะไรเนี่ยนะ โอ้โหตัววิตามินเลยแหละ หลังจากที่เราบ้านเราเห็นชาวบ้านก็เปิบกันบ่อยนะแต่เราไม่เคยจะเปิบนะงานนี้ก็คงจะต้องเปิบกันสักหน่อยละ โอเคฮะว่ากัน เอาไปผัดเหรอเอาไปทอด
ทอดกรอบ
อ๋อ
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้ ว่าไป ขับมาไม่นานนะก็ถึงวัดแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปชมวิว ค่ำๆเหรอสวยเหรอ
แม่มันจะเห็นไฟหมดเมืองเลย
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเราก็อยู่ตรงถึงตรงนี้ตรงข้ามเลยใช่ไหม แต่เนี่ยตอนนี้มันก็จะได้เมฆสีทองนะเนี่ย
เลย
มันก็จะสวยอีกแบบนึงเนี่ยฮะถึงวัดแล้วฮะ
แม่นมี
โอเค โอ้ เนี่ยโอ้วัดสวยนะนี่วัดสวยใช้ได้เลยเนี่ยโอ้ใช้ได้นะวันนี้สวยดี
เยอะของคนเหนือ
ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเราเก็บภาพถ่ายรูปบรรยากาศใช้ได้
ตอนนี้ โอเคไป
วัดนะฮะก็ศิลปะแบบลาวนะฮะก็จะมีจั่วข้างบนนั่นแหละฮะแล้วก็จะมีคล้ายๆไอ้ที่เป็นแบบชฎาหรืออะไรเนี่ยแหละผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะประวัติศาสตร์ไม่แม่นนะแต่ว่าดูก็จะรู้นะว่า ลักษณะนี้จะเป็นวัดของลาว ก็ สวยดีฮะจุดชมวิว โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิวกัน
เห็นบอก
ครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนจุดชมวิวของวัดนะฮะ ก็เราก็จะเห็นเมืองเนี่ยฮะซำเหนือนะครับ ที่ถูกโอบล้อมด้วยแบบขุนเขานะ ทุกทิศเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเมืองนะฮะเป็น ไม่เรียกว่าหมู่บ้านแล้วล่ะขนาดนี้เรียกว่าเมืองแล้วนะก็ถือว่านึกถึงแม่ฮ่องสอนบ้านเรานะฮะแม่ฮ่องสอนบ้านเราก็จะคล้ายๆกันนะแต่ว่าที่นี่แบบภูเขาเขาจะแบบทุกทิศทางจริงๆนะฮะแต่ว่าลักษณะเมืองก็จะดูแล้วอบอุ่นคล้ายๆกับแม่ฮ่องสอนนะก็คือมีหมู่บ้านมีเมืองอยู่ตรงกลางนะฮะก็ถือว่าสวยดีนะ เดี๋ยวไงเรารอชมวิวแล้วก็นี่เขาบอกว่าต้องรอให้มันค่ำก่อนนะ แล้วเราจะเห็น บ้านคนนะ เปิดไฟนะเดี๋ยวสวยแค่ไหนเดี๋ยวไว้เรามาดูกันนะ พระจันทร์มาแล้ว โอเคฮะก็เป็นไงบ้างฮะวิวถือว่าสวยใช้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยุงมันเยอะเดี๋ยวตัวเล็กมันจะโดนยุงกัดนะเราก็เลยกลับบ้านกันดีกว่า นะเดี๋ยว นี่จะไปทอดหนอนด้วงให้กิน นะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนี่นะฮะ
อู้แซ่บ
โอเคฮะก็สวัสดีนะฮะมื้อค่ำนะฮะตามสบายตามสบายตามสบาย <laughs> นะก็ โอเคฮะสำหรับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พิเศษนิดนึงนะฮะเพราะว่านอกเหนือจากจะได้ทานอาหารที่แบบ เยอะมากนะฮะเรายังได้ทานอาหารร่วมกับนี่สาวสวยนะฮะเต็มโต๊ะเลยนะฮะก็นะครับ ขอบคุณนะฮะนี่นะครับที่เชิญมารับประทานอาหารแล้วก็ให้นอนที่บ้านด้วยนะฮะ ก็อาหารแล้วก็แถมซื้อมาให้หลายอย่างเลยนะแต่ว่าอันนี้นะฮะเมนูพิเศษนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ด้วงไม้ไผ่
ด้วงไม้ไผ่นะฮะ
โดย
คือปกติไม่เคยกินนะฮะเห็นบ่อยแต่ไม่เคยกินแต่ว่าโดนยัดเยียด <laughs> นะฮะก็โอเครสชาติใช้ได้ดีฮะมันๆแต่ว่าเราก็จะรู้สึกว่าดึบดับดึบดับในปากนิดนึงนะ นะแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ มาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
เอาไก่หน่อย ข้าวไก่น้อยอีก
แล้ว ฮะ
สัญลักษณ์ของซำเหนือ
คืออะไรครับ
ข้าวไก่น้อย
คือข้าวไก่น้อยข้าว
แม่น
ก็คือข้าวเหนียว
อืม
แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ของมันใช่ไหม
แม่นแม่นแม่น
อ๋อเนี่ยก็คือเป็นของซำเหนือนะเป็นข้าวเหนียวพันธุ์ของซำเหนือก็คือของเราก็มีข้าวเจ้าข้าวอะไรสารพัดข้าวนะ แล้วอันนี้ก็เป็น ตำหน่อไม้นะฮะหน่อไม้แบบเขียวๆเลยแล้วก็ ตำมาม่านะฮะ ตำมาม่า ชิมดูหน่อยดีกว่าตำมาม่านี่ไม่เคยกิน
แล้วได้เป็นอันนี้ขึ้นไหม
อืม
เผ็ด
อืม
เผ็ดบ่
อืมอืมเผ็ดเผ็ดด้วย
เผ็ดสุดเนาะ
แล้วก็ คนลาวเนี่ยเขากินเผ็ดนะ ก็ตำมะละกอนะตำบักหุ่ง
ปิ้งไก่ ซื้อปลาแรก
แซ่บนะครับ แล้วก็นี่ไก่ย่างครับ มีอีกอันนึงนะอันนี้ซุปหน่อไม้ครับ
แกงหน่ออันนี้ปิ้ง
อันนี้
ขิง
ดอกขิงนะ
แซ่
แปลกดีนะ รสชาติใช้ได้
มากินข้าวเราแหละ
ก็ประมาณนี้นะมื้อนี้ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอทานก่อนแล้วกัน เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคืนนี้เดี๋ยวบอลนอน ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยว นี่จะพาไปเที่ยวน้ำตกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำตกจะสวยแค่ไหนโอเคฮะ เดี๋ยวกินเผื่อบ๊ายบาย